พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเวลาเราเลือกรับประทานอะไรก็ตามเราจะเลือกที่รสชาติต้องอร่อยไว้ก่อนใช่ไหมครับแต่จะดีแค่ไหนครับถ้าอาหารของคาวของหวานที่อร่อยเนี่ยทำจากส่วนประกอบที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยครับ4เมนูในวันนี้นะครับล้วนมีรสชาติที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นรสชาติแบบไทยฟิวชั่นญี่ปุ่นหรือแบบฝรั่งครับถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวพบกับเมนูหลากรสของพลกันเลยดีกว่าครับ พูดถึงแตงโมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคนไทยเราทานแตงโมเนี่ยนะครับ เป็นผลไม้เป็นน้ำปั่นนะครับหรือว่าอย่างมากก็ไอศครีมนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาแตงโมเนี่ยนะครับมาทำเป็นอาหารสไตล์สลัดนะครับซึ่งมีน้ำยำแบบไทยๆแล้วก็ใส่สมุนไพรแบบไทยๆลงไปด้วยครับเมนูนี้มีชื่อว่ายำแตงโมครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะครับตอนนี้น้ำมันนะฮะเริ่มอุ่นๆเราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะครับน้ำมันไม่ต้องเยอะครับเราเจียวไฟอ่อนๆนะครับ ระหว่างที่เราเจียวหอมนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาผสมตัวน้ำยำก่อนเลยมีน้ำปลา มีซีอิ๊วขาวมีกระเทียมครับมีหอมแดง มีขิงนะครับ เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้น้ำมะนาวประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ ชิมรสดูนะครับถ้าเผื่อเราชอบให้เปรี้ยวกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันกลับมาดูที่หอมของผมนะครับหอมนะฮะเราเอาสีเข้มเล็กน้อยนะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเรายกออกจากความร้อนนะครับสีก็จะเข้มขึ้นเองนะครับ เราพรมเกลือลงไปที่หอมเจียวเล็กน้อยครับ น้ำมันตรงนี้นะครับผมใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะครับเป็นน้ำมันที่เกิดจากการเจียวหอมใส่ลงไปครับผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากคนที่เข้ากันแล้วนะครับพริกชี้ฟ้านะครับ1เม็ดนะฮะซอยครับผม ใส่ลงไปนะครับคนให้เข้ากันหลังจากนั้นเราใส่แตงโมลงไปนะฮะ หลังจากที่เคล้าเสร็จแล้วนะครับเราจะพักเขาไว้เป็นเวลา10นาทีครับสมุนไพรที่เราจะใส่นะครับเราก็มีโหระพานะฮะ ซอยโหระพาเป็นเส้นๆ กลับมาที่แตงโมของเรานะครับน้ำเขาก็จะออกมานะครับผสมกันรสก็จะกลมกล่อมมากขึ้นใส่เนี่ยครับสมุนไพรของเราลงไปนะครับเคล้าให้เข้ากัน ถั่วลิสงนะครับก็บดหยาบๆครับ ใส่ลงไปนิดหน่อยได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราโรยหน้าอีกนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วฮะเป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับอาจจะใหม่นิดนึงสำหรับเราแต่พลเชื่อว่าถ้าได้ชิมจะต้องติดใจและนี่ก็คือยำแตงโมครับ รสชาติต่อไปนะครับเป็นรสชาติแบบญี่ปุ่นครับตัวนี้นะฮะผมเชื่อว่าโดดเด่นที่ตัวน้ำซอสครับเพราะว่าเวลาที่คนทานแล้วจะต้องรู้สึกว่าไม่มีซอสตัวนี้ก็ไม่ใช่อาหารเมนูนี้เราจะทำทงคัตสึครับ เราจะเริ่มต้นจากการทำตัวซอสกันก่อนนะครับก็จะมีหอมใหญ่นะครับเซเลอรี่ครับหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กเช่นเดียวกันครับ แครอทครับ แอปเปิลแดงหั่นเต๋าครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็มีขิงครับขิงขูดฝอยนะครับขิงขูดฝอยทั้งหมด1ช้อนชาครับมีกระเทียมครับซอยบางๆครับ เครื่องปรุงรสอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง น้ำตาลทรายแดงครับซอสมะเขือเทศครับ น้ำส้มสายชูข้าวครับซอสเปรี้ยวครับ น้ำเปล่า นอกจากนั้นนะฮะเรายังมีเครื่องเทศอีกมากมายทีเดียวตัวนี้นะครับเป็นการพูนะครับการพูเนี่ยเราใช้ไม่เยอะครับเศษ1/8ช้อนชานะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นการพูที่บดแล้วนะครับเวลาที่เราใช้เสร็จเราก็ต้องปิดฝาแล้วก็เก็บในที่ที่ไม่โดนแสงแล้วก็แห้งดีนะครับอันนี้เป็น cinnamon นะครับ cinnamon ก็จะใช้เศษ1/8ช้อนชาเช่นเดียวกันนะครับตัวต่อมานะครับ allspice ครับ allspice ก็คือเป็นเครื่องเทศตัวหนึ่งนะครับหลายๆคนคิดว่ากลิ่นหอมของเขาเนี่ยครับเขาบอกว่าเหมือน spice หลายๆตัวมารวมกันนั่นเป็นที่มาของชื่อนะครับเราใช้เศษ1/4ช้อนชาครับเราใช้มัสตาร์ดแบบญี่ปุ่นนะครับครึ่งช้อนชาครับหลังจากนั้นนะครับเรานำมาตั้งไฟครับคนให้เข้ากันครับ หลังจากที่ส่วนประกอบของเรานะครับเดือดนะฮะเราจะลดไฟลงต่ำเลยครับแล้วก็เคี่ยวเขาให้ทุกอย่างนุ่มดีนะครับใช้เวลาประมาณ50นาทีครับ ใช้ได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมนำออกมาพักไว้นะครับเรากลับมาดูที่ตัวทงคัตสึนะครับเวลาที่เราไปชุบทอดสิ่งที่เราต้องชุบทอดมีอะไรบ้างครับมีแป้งแห้งมีไข่แล้วก็ต้องมีเกล็ดขนมปังครับเกล็ดขนมปังที่พลเลือกใช้เป็นสูตรพิเศษกรอบนานไม่มีสารฟอกขาวและก็ต้องไม่อมน้ำมันนะครับ ใส่ออกมาเยอะๆนะครับ เวลาที่เราจะเอาหมูมาใช้งานเนี่ยนะครับมันจะมีพวกเนี่ยครับเอ็นใหญ่ๆนะฮะใช้กรรไกรตัดลงไปนะครับ เพราะว่าเอ็นเหล่านี้เวลาที่เขาโดนความร้อนเขาจะทำให้หมูงอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำให้เนื้อเขาแบนลงเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมทามิโซะครับบางๆนะฮะเวลาทานเข้าไปแล้วจะได้แบบว่ามีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นนะครับ หลังจากทาเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะนำไปคลุกในแป้งแห้งก่อนนะครับ เขย่าแป้งส่วนเกินออกนะครับหลังจากนั้นนะครับไข่ไก่ครับผม เอาละหลังจากชุบเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วนะครับเราไปพักในตู้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำมันให้ร้อนดีนะครับระหว่างนี้เรามาปั่นซอสกันครับ โชยุครับมิริน สาเก นะครับทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ เปิดนิดนึงให้เขาระบายความร้อนได้นะครับ ปั่นให้ซอสเนียนดีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเราพักตัวซอสไว้ก่อนนะครับตอนนี้น้ำมันของผมได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาหมูขึ้นมาทอดกันเลยครับ วันนี้กระทะที่พลใช้ทอดนะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ non-stick ใช้ทอดได้หรือเปล่าได้ครับเพราะ non-stick ใบนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวเคลือบของเขาเนี่ยหลายชั้นครับแล้วก็เป็นตัวเคลือบที่ทนการขีดข่วนได้ดีฮะดังนั้นหมายความว่าเวลาที่เรามี non-stick อยู่ที่บ้านเนี่ยครับนอกจากเราใช้ผัดข้าวผัดพาสต้าแล้วนะครับเรายังสามารถใช้ในการทอดที่ไม่ได้เป็นงานหนักนะครับชั่วครั้งชั่วคราวได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราทอดของนะครับหรือว่าเราย่างเนื้อเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราย่างหรือทอดนานเท่าไหร่เวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะหั่นทันทีนะครับความชุ่มชื้นด้านในเนี่ยครับน้ำจะไหลออกมานะฮะจะทำให้หมูของเรากระด้างอย่างนี้ครับผมทอดตัวเนื้อหมูชิ้นหมูเนี่ยประมาณ4นาทีผมควรจะนำขึ้นมาพักสัก4นาทีก่อนถ้าเราจะตัดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับเอาละครับตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราเสิร์ฟทงคัตสึของเรากับงาบดซอสทงคัตสึนะครับกะหล่ำปีซอยนำไปแช่เย็นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสิร์ฟในสไตล์แบบ Family เลยนะฮะให้ทานกันได้ทั้งครอบครัวและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาติในสไตล์ของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมที่พลนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับทงคัตสึครับ รสชาติต่อไปที่พลอยากจะนำเสนอนะครับเป็นรสชาติของอัลมอนด์ที่มาพร้อมกับขิง ขิงกับอัลมอนด์ใครจะคิดว่ารสชาติเข้ากันได้นะครับเข้ากันได้ครับและเข้ากันได้ดีด้วยครับผมจะทำเค้กครับทำเค้กอยู่ในแพนหรือพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับขนาด9 คูณ 12 นิ้วนะครับเค้กตัวนี้มีชื่อว่าเค้กอัลมอนด์ขิงครับ พูดถึงอัลมอนด์นะครับเนี่ยนะถ้าเกิดอัลมอนด์ลักษณะนี้เป็นอัลมอนด์ทั้งเม็ดนะครับเขาจะมีผิวบางๆที่เคลือบตัวเม็ดอยู่นะครับอัลมอนด์รูปแบบนี้ส่วนมากเราจะใช้ทำพวก คุกกี้ที่อยู่ในเนื้อของคุกกี้นะครับเวลาที่เราหั่นออกมาเราก็จะเห็นเนื้ออัลมอนด์ขาวๆแล้วก็มีขอบเป็นผิวสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีอัลมอนด์แบบนี้แล้วเราไม่ต้องการผิวนะครับง่ายมากเลยเขาเรียกว่า blanch นะครับการ blanch ก็คือการที่ว่าเราต้มน้ำให้เดือดดีใส่อัลมอนด์ลงไปนะครับทิ้งไว้ประมาณ1นาทีผิวก็จะนุ่มแล้วเราก็ลอกออกนะครับแต่สำหรับอัลมอนด์สูตรนี้นะครับผมไม่ได้ใช้อัลมอนด์ทั้งเม็ดผมจะใช้อัลมอนด์ที่เป็นแบบสไลด์นะครับแบบสไลด์นะครับวิธีการใช้เหมาะกับการที่เราไว้โรยหน้าขนมเพื่อแต่งให้สวยงามเวลาที่เราอบนะครับแต่เราจะไม่ใช้ให้อยู่ในตัวเนื้อเค้กเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นมันบางเกินไปนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับใช้ในลักษณะคล้ายกับแป้งเลยครับนั่นก็คืออัลมอนด์ที่ป่นเป็นผงนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นผงที่แบบเล็กๆเลยนะครับเกือบเท่าแป้งแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะซื้ออัลมอนด์มาป่นเองนะครับเราจะต้องระวังเพราะว่าเครื่องป่นเครื่องปั่นของเราเนี่ยจะต้องแรงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปั่นเนี่ยแล้วปั่นนานน้ำมันมันจะออกมาแล้วมันจะแฉะนะครับดังนั้นถ้าเกิดเป็นผมว่าซื้อสำเร็จรูปที่เขาปั่นมาให้เลยจะง่ายกว่านะครับเอาละเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ เราจะ ใส่เนยครับผม แล้วก็ใช้หัวตีที่เป็นลักษณะใบไม้หรือใบพัดนะครับถ้าเนยของเรานะครับยังเย็นอยู่นะฮะ เรายังไม่ควรใส่น้ำตาลครับเราตีให้เนยคลายตัวนุ่มขึ้นเล็กน้อยครับในระหว่างนี้นะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ขิงป่นนะครับขิงป่นสูตรนี้ใช้เยอะนะฮะผมใช้ถึง1ช้อนชาครับ คนให้ขิงกระจายนะครับ เกลือเล็กน้อยนะครับสักหยิบมือครับคนให้ขิงกระจายนะครับแล้วก็นำมาร่อนครับ เนยของเราเริ่มนุ่มขึ้นแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้ครับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ ตีให้เข้ากันครับ พอเนยเริ่มเข้ากันนะครับ ไข่ไก่1ฟองนะครับเพื่อให้เข้ากันได้ง่ายนะครับเราใส่ไข่ลงไปทีละนิดนะครับเข้ากันดีก่อนค่อยใส่เพิ่มครับ เอาละเดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปนะครับครึ่งเดียวก่อนครับ จังหวะของการใส่แป้งนะครับเวลาที่เราเอากลับไปตีเนี่ยนะฮะเราลดลงมาที่สปีดต่ำที่สุดครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับใส่นมครับผม แล้วจึงค่อยใส่แป้งส่วนสุดท้ายครับ เอาละครับหยุดเดินเครื่องนะฮะ ส่วนประกอบที่เหลือนะครับนั่นก็คืออัลมอนด์ป่นครับ เราบี้ๆนะฮะให้กระจายดีครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนนะครับให้เนื้ออัลมอนด์ป่นกระจายทั่วดีครับ หลังจากอัลมอนด์ป่นนะฮะเราก็จะมีขิงเชื่อมครับขิงเชื่อมนะครับเราหั่นให้เป็นเต๋านะครับ เสร็จแล้วก็เอาลงพิมพ์ได้เลยครับ หลังจากทั่วพิมพ์ดีแล้วนะครับ อัลมอนด์สไลด์ครับโรยลงไปครับ เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับนำเข้าอบนะครับ190 องศาเป็นเวลา35 นาทีครับ ยังไม่ทันอบเสร็จนะครับก็หอมกลิ่นของอัลมอนด์กับขิงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ190 องศานะครับ25 นาทีเท่านั้นครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตัดเป็นชิ้นสวยงามครับ เป็นเค้กเนื้อแน่นๆนะครับที่มีรสชาติของขิงซึ่งตัดกับอัลมอนด์ได้ดีทีเดียวครับรับประทานกับชาร้อนๆรับรองครับว่าเข้ากันที่สุดแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาติที่พลภูมิใจเสนอนะครับเค้กอัลมอนด์ขิงครับ แรงบันดาลใจจากส้มตำนะฮะแต่จะทำส้มตำก็กระไรอยู่ทุกคนก็ทำเป็นอาจจะทำเก่งกว่าพลด้วยนะครับพลทำเป็นยำดีกว่าครับยำสูตรนี้ชื่อว่ายำมะละกอนะฮะเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเมนูนี้ครับแต่รสชาติก็จะแตกต่างกันใส่ผักเผือกเลยที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เอาละฮะก่อนอื่นนะครับเราเอากุ้งแห้งครับ มาโขลกให้ฟูครับ ตักออกมาพักไว้ก่อนนะครับ ในครกใบเดิมนะครับเราใส่กระเทียมลงไปนะฮะพริกนะครับเม็ดหนึ่งนะครับโขลกครับผม น้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลครับผมน้ำตาลทรายนะครับคนนิดหนึ่งนะครับ ให้ละลายนะครับแล้วค่อยใส่น้ำปลาลงไปครับผม น้ำมะนาวนะฮะ แล้วผมก็ใส่กุ้งแห้งกลับลงไปครับคนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำยำของเราก็จะมีลักษณะนี้นะครับสเต็ปต่อมานะฮะหอมแดง มะเขือเทศเชอร์รี่นะฮะ เราหั่นครึ่งหรือจะหั่นสี่ก็ได้นะครับ ถั่วเข็มนะครับถ้าหาไม่ได้ก็ถั่วฝักยาวนะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็มะละกอครับ แครอทครับ เราก็เคล้าทุกอย่างก่อนนะฮะให้เข้ากัน เราใช้ถุงมือนิดหนึ่งนะครับ ขยำนิดหนึ่งนะครับ พอขยำนะฮะผักเขาก็จะคลายน้ำออกมานะครับก็จะมีสีที่สวยแล้วก็เงาขึ้นนะครับเอามาดูน้ำยำของเรานะครับน้ำยำเนี่ยฮะจะมีลักษณะเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับที่จะแตกต่างจากส้มตำโดยทั่วๆไปนะครับอย่างสิ้นเชิงนะฮะผมจะใส่พวกเฮิร์บแบบไทยๆลงไปด้วยนะครับเราก็จะมีใบสะระแหน่นะครับ โหระพานะฮะ ผักชีครับผม ครบทุกรสนะครับแบบไทยๆนะฮะใส่ลงไปครับ แล้วก็เคล้าครับ ถั่วลิสงนะฮะ บดเล็กน้อยนะครับจัดใส่จานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่อาจจะใกล้เคียงกับที่เราคุ้นเคยแต่มีความแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาติที่พลภูมิใจนำเสนอแล้วก็อยากให้ลองนะครับกับยำมะละกอครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ อาหารของเราเนี่ยนะครับมีมากมายหลายรสและคุณผู้ชมเองก็สามารถสร้างสรรค์รสชาติใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นรสไหนไม่สำคัญที่สำคัญที่สุดจะต้องมีโภชนาการที่ดีและใช้ส่วนประกอบที่สะอาดและมีคุณค่านะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับพลพรรคนักปรุงนะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็นรสไหนนะครับทุกรสในพลพรรคนักปรุงล้วนแซ่บล้วนอร่อยทั้งนั้นครับไม่อยากจะพลาดแม้แต่เมนูเดียวแฟนๆ YouTube ง่ายๆครับกด subscribe ที่ตรงนี้ได้เลยครับ